ไปใส่วันนี้แล้ว เฮ้ยปิดหูให้หนัง ปิดหูให้หนัง มันหยัง อุ้ยถุงเท้าไป ยังไม่ได้ใส่อยู่ สองพี่น้อง กินข้าวนำกัน กินไหม ใส่ปะ อร่อยไหม เจ็บปะ เน่เน่เน่ นี่บ่กินบ่กินบ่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 ต้องห้องให้ เฮีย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  มันสิเฮีย บ่กินบ่กินบ่กิน บ่ปากเออปาก มันจะปากอยู่บ่ แล้วก็แง้หูดัง อย่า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 ไปแง่ปากน้องไหม ฮะ พระสวดเนี่ย
ให้น้อง ให้น้องลูก
ให้น้องให้น้อง
ให้น้องอันนึง
ให้น้อง
no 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 เอาตัวใหม่ให้น้องอันนั้นของหนูอ่ะลูกอ่ะ อบนั่งดีๆสิลุกขึ้นนั่งเร็วคิดอะไรนั่งนะ
ว้าว
อะไรนั่งอะไร
ว้าวสปริงโนสปริงโน ใส่ถุงเท้านะลูก กำลังจะใส่ถุงเท้าครับตัดเล็บเมื่อกี้อู้ เลือดแตกเลยว่ะ เอื้อ เล็บขบ อะไรเงี้ยดัง แล้วกินขนม ไปใส่มานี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 ่ อย่างเงี้ยมีเหรอ มานี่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  ไปใส่มานี่แล้ว เฮ้ยปิดหูให้หนัง ปิดหูให้หนัง มันหยัง ปิดหูให้หนัง ไปใส่ มานี่มานี่ เฮ้ยพี่หลอก ไปใหญ่พี่หลอกเรา เอออันนี้คิดคือพูด มานี่แล้วบัว แซ่บ แซ่บครับ กินข้าวกันแล้วกินข้าวกัน กินข้าวกันแล้ว อ้าวเจ็บเถอะวะ ไปเมื่อวานจะไปวิ่งนะครับ วิ่งหนึ่งสองสาม เออจ้ำ แล่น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  เออแล่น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  แล่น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  อบ ไม่กินยังไม่สลงนะอบ แซ่บบ่ แซ่บบ่ เอาเปิดอีหยังอ่ะ เปิดจริงอีหยัง นั่ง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  เปิดอีหยัง นี่บัวเป็นไข้นะครับ เปิดอะไรอ่ะ
โรบอท
เปิดแล่นนะ เปิดแล่นบ่
เปิด
เปิดแล่น เฮ้ยอย่าฆ่ากูวะ
เปิดเรียน
เปิดแล่น
เปิดเรียน
เปิดบ่ได้ไฟบ่มีไฟดับไฟดับ เฮ้ยอยากหาหรือเปล่าวะ ไม่อยากน้องน้องก็อยากไปหาเลยเอ้า อืม อันนี้อยากอบ อันนี้อบ ตกตกตก เสียไปใส่ อ๋อ ร้อนยัง ฮะเป็นนี่ จุ๊บน้องจุ๊บน้องเหรอ เฮ้ยจุ๊บน้องไว้จุ๊บน้องไว้ เออ อบยาอบยาอบยาอบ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  อบกินไม่ได้ เนาะ อบขนมอบให้มันอบนั่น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  เออนั่นค่ะกินเอา กิน เออ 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 ครับ อืม ได้ยินเสียงรู้แล้วไปแล้ว เออ เดี๋ยว จะบอกอีก เฮ้ยอะไรอ่ะหมากัดกันอ่ะ หมาห้อง สงสัยแห้ง ไปแล้วเบื่อเบื่อแล้ว อบกินอย่างเดียวเลยอบมาพี่พี่มากัดมากัดมากัด มากัดเด้อหนีเด้อหล่า วันนี้หมาสิกัด อ้าวยังไม่อาบน้ำเลยเหรอ อบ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 หน้าตาคือใสแต่อบมันคือโฟกัสว่าอบอบโฟกัสเรา เราไปโชว์กำดาบอยู่บักนั้น บักน้อยนี่ อิหยัง มานี่มานี่มานั่งน้ำนองเร็ว นั่งน้ำนองเนี่ยน้องเหงา เย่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  อิหยัง อิหยังของเขา อบผู้บ่าวอบไปไหน อบกำลังกินแซ่บแซ่บ เต็มปากเต็มคำเลยอบ ตกตกตกยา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  ตกมันตก ตกไป
ไอ้อินขึ้นวะ ฮะ ฮะ
เฮ้ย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  ก่อนแล้วละโอ้ยโฟกัสว่ะ โฟกัสละ มันบอกโฟกัสว่ะ มันเป็นยังไงวะ เตะไปเตะไป
ลูกก็เครียด เครียดให้ผม ไปเก็บเก็บ
เนี่ย เอ๊ะ โอ้ย คือสิเกาแท้ประวาน เออตีพุ่นนี่ถึงหน่อย
เป็นอะไรก็ได้
ไปหาลูกไปซะ
มานี่มานี่มานี่อยู่นี่
คลิปนี้ฝากติดตามกดไลค์ให้สมชายครับสวัสดีครับ
อย่ามานี่